สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ กับผม Winya พาเที่ยวนะครับ คนเก่าคนเดิมนะ ก็ยังมาติดตามงานนะครับ กินปลาเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ วันที่ 7 ถึงวันที่ 9 พฤศจิกา วันนี้วันสุดท้ายนะครับ ผมมาเก็บงานวันสุดท้าย อ่ะ เข้าไปเดินดูงานด้านในว่ามีอะไรบ้างนะครับนะ <coughs> ตกแต่งสวยงามนะครับ น่าจะเป็นปีแรกนะครับ ปีนี้น่าจะเป็นปีแรกที่จัดงานเนาะนะครับ <coughs> ประดับประดาสวยงาม ถ้าคนอีสานบ้านเฮาเนาะ ก็จะประดับสิ่งต่างๆเหล่านั้น ความสวยงามเหล่านั้นนะครับ งานกินปลาเขาเปรียบเทียบให้เห็นว่าปลานะครับ ก่อนจะเข้างาน ประตูเข้างานนี่ก็จะเป็นปลาซะส่วนมาก น่าจะเป็นปลานานาชนิดนะครับ ปลานานาชนิดของปลาเขื่อนอุบลรัตน์นะครับนะ มีอะไรบ้าง โอ้ หน่วยงานที่สนับสนุนนะ อาจจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ถ้าจับปลาก็ต้องมีอวนเนาะ อวนจับปลานะครับนี่ อวนปลา มีปลานะ นี่ กฟผ. เขื่อนอุบลรัตน์นะครับ เทศกาลปลาเขื่อนของดีเมืองอุบลรัตน์นะครับ เฟสติวัลยังนะฮะ อ่านผิดขออภัยด้วยพี่น้อง 7 ถึง 9 พฤศจิกา 2568 นะ ณ เขื่อนอุบลรัตน์ จังหวัดขอนแก่นนะครับ มีศึกชะโดน้ำจืดก็คือ เดี๋ยวคลิปต่อไปพี่น้องคอยติดตามดูว่าศึกชะโดยังไง ก็คือหน้าเขื่อนอุบลรัตน์มันมีปลาชะโด ทางเจ้าหน้าที่ทางเขื่อนน่าจะมองเห็นความสำคัญ ก็คือปลาชะโดเป็นปลากินปลาเล็ก กินปลาน้อย กัด มันเป็นปลาดุดันเนาะนะครับ ริมเขื่อนมาร์เก็ตนะครับ ม่วนซิ่งปิ้งปลานะครับ อุบลรัตน์ เลิฟลี่ เลิฟลี่รันนะครับนะ อาจจะแล่นวิ่งนำนะครับนะ ครับผม บรรยากาศ ณ ตอนนี้นะ กะงานวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับ ที่มาเก็บภาพบรรยากาศงานวันสุดท้ายให้ดูนะครับ เข้าไปในงานมีอะไรบ้างนะครับ นี่ กองอำนวยการอยู่จุดนี้เลยนะครับ กองการอยู่จุดนี้นะครับ จุดนี้เลยกองอำนวยการเนาะนะครับ นี่นะครับ ภาพอาจจะเคลื่อนไหวสักหน่อยนะครับ มีอะไรบ้าง นี่ ความสวยงามประดับประดา สวยงามโดดเด่นเลยทีเดียวนะครับ นี่คือกองอำนวยการนะครับ ถ้าติดต่อทางเจ้าหน้าที่ก็เชิญเข้ามาติดต่อที่นี่ได้นะครับนะ จะมีงานอะไรจุดไหนบ้างยังไงไปดูนะครับ ถามเจ้าที่แนะนำได้นะครับเนาะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับ ติดตามแล้วนะครับ ไปดูในงานมีอะไรบ้างนะครับ ไปดูบ้างนะครับ มีอะไรบ้าง
มันต้องเหมือนกัน ใช่ แต่ว่าแยกคนทำไม่ได้คุยกันเลย
อันนี้ก็เป็นบูธแรกนะที่ต้องเจอจากกองอำนวยการก็คือ วิสาหกิจชุมชนกลุ่มทอผ้าพื้นเมือง บ้านหนองผือหมู่ 5 นะครับเนาะ นะครับ มีอะไรบ้าง มีกล้วย มะเขือ เป็นพืชผักสวนครัวจากชาวบ้านนะครับ มีฮอดบักแข้งครับพี่น้อง บักแข้งติ โอ้ บักแข้งขม บักแข้งขม กินกับป่นเนาะ กับป่นกับแจ่วนะครับ บักเขือ
ลาบปลา คุณเอาปลาขึ้นมา
ฮะ ปลา
ปลา เอาปลาขึ้นมา มาซื้อบักแข้ง
โอ้โห ได้ปลาแล้วมาซื้อบักแข้ง โอเคครับผม นี่ก็ ครับ ก็จะเป็นผ้าพื้นเมือง ผ้าไหม อันนี้ผ้าไหมบ่
จ้า
โอ้ย ผ้าไหม ผ้าไหมนะครับ นี่ทอ
ผ้าคลุมไหล่
กลุ่มทอ โอ้ ผ้าคลุมไหล่นะครับ นี่มีหมดเลยนะ
ผ้าขาวม้าก็มีค่ะ
นี่นะครับ วิสาหกิจชุมชนหนองผือนะครับ พื้นเมืองนี่นะครับ สีธรรมชาตินะครับ นี่เลยนะครับ อ้าว สนใจมาดูงานได้เลย มีขนมสตรอเบอรี่ เอ้ย ขนมโดนัท มีขนมต้มมัดนะครับ
จักหน่อยจะมา เพิ่นอยากได้ซ้ำไหนจักสองหน่วย หน่วยจะบาท เอาข้าวเหนียวข่อยมันเหมิดหรอ
นี่งานแฮนด์เมด
เดี๋ยวหาเพิ่นเอามาหามันมีจ้าหามันมี
เอามะพร้าว ตอนนี้กำลังอยากกินมะพร้าว กำลังสั่งมะพร้าวอยู่ครับ มีกล้วย
ซื้อกล้วย กล้วย
เป็นของ
ใส่แน่หัวน่ะมันฮ้อน
พื้นบ้านนะครับ กล้วยพื้นบ้าน
เจ้าเห็นบ่น่ะ ข้าวต้มเจ้าเห็นบ่ แซ่บคือข้อยเห็นบ่
สนใจว่า
ซื้อไป
ก็มีนักศึกษา
ขายหมวกข้าวค่ะ บางหมวกค่ะ
ก็มีทางเจ้าหน้าที่นะครับมาสัมภาษณ์คนที่ออกบูธ ท่านที่ออกบูธนะกลุ่ม
มีโดนัท มีผ้า มีกล้วย มีมะเขือค่ะ
นี่
สานจากอะไรคะคุณแม่
สานจากกกค่ะ
ต้นกก
ที่สานจากกกนะคะ
ครับ นี่เจ้าหน้าที่มาสัมภาษณ์นะ ก็สวยงาม
ชมได้ภายในงานนะคะ
นะครับ
ซึ่งในตอนเย็นนะคะ
อันนี้บูธที่สองนะ บูธถัดมาก็จะเป็นกลุ่มทอผ้า กลุ่มทอผ้า บ้านหนองแวง
เย็บบ้านดง
อันนี้คือหนองแวง
อันนี้ไม่ใช่ เขาไม่มา
โอ้ อันนี้ไม่มา ไม่มา
เอานี่ ตรงนี้
ตรงไหน โอ้ นี่ครับ นี่ขออภัยนะครับ นี่เลย
เห็นไหม
วิสาหกิจชุมชน ตัดเย็บบ้านดง
อำเภออุบล
อำเภออุบลรัตน์นี่นะครับ
นี่คือของเรา
นี่สุดยอดเลยนะครับ
สุดยอดไหม
สุดยอดมาก
เห็นไหม เรามีผลิตภัณฑ์หลากหลายนะคะ
ครับผม
ไม่ว่าจะจากผ้าขาวม้า
ครับผม
ไม่ว่าจะจากผ้าพิมพ์ลายนะคะ
ครับผม
แล้วเราก็มาแปรรูปเป็นแม้แต่หมอนอิงผ้าโสร่งยังมีเห็นไหม
โอ้ สุดยอดเลยนะครับ นี่เห็นไหม นะครับ อ้าวเรียนเชิญนะครับ
สวัสดีค่ะ
แปรรูปเป็นหมอน
แปรรูปเป็นหมอนอิง
โอ้ หมอนอิง ผ้าคลุมโสร่ง
อันนี้เราก็มาแปรรูปเป็นหมอนอิงเหมือนกัน ผ้าพิมพ์ลาย
ผ้าพิมพ์ลาย
แต่ว่า
โอ้ นี่พิมพ์ลาย
ราคาค่อนข้างสูงเห็นไหมคะ
ครับ
ผลิตภัณฑ์เราเนี่ยจะไม่มีโลหะ จะไม่มีซิป เพราะว่าผลิตภัณฑ์พวกนี้มันเหมาะสำหรับการอยู่ในรถ
ครับ
อยู่ในบ้าน
ครับ
แล้วก็เราเลี่ยงการใช้
อ๋อ
โลหะ
กับโลหะ ถ้าเกิดว่าอยู่ในรถมันอาจจะไปเกาะเกี่ยว
ใช่
กับเบาะรถอะไรได้ใช่ไหม อันนี้คือปลอด
อยู่ในบ้านมันก็อาจจะเกาะเกี่ยว เพราะว่า
ครับผม
ตรงนั้นมันเป็นที่สำหรับพักผ่อนเนาะ
ครับผม
เอาใส่โซฟา
โอเค
จะกลายเป็นหมอน
สวยงาม
นะคะ
ครับผม
โอเค
มีอะไรบ้าง
ส่วนอันนี้ก็ผ้าคลุมไหล่
โอ้ นี่ผ้าคลุมไหล่ด้วย สวยงาม
ผ้าคลุมไหล่
ครับผม ครับ
สีม่วงๆที่เห็นนี่คือใบสัก ยอดใบสัก
โอ้ ยอดใบสัก โอ้
ส่วนสีเหลืองๆนี่คือดาวกระจาย
น่ะ เห็นไหมครับ
ดาวกระจายนะคะ
ดอกดาวกระจาย รู้สึกจะเป็นผืนเดียวในโลกด้วยบ้างนี่
ใช่ค่ะผืนเดียวในโลก
เพราะว่า ทำแล้วจะนำได้ ทำอีกไม่ได้นะ อย่างใบสักนี่เพ้นท์แล้วจะนำมาใช้อีกไม่ได้แล้วเนาะ
ไม่ได้ เพราะว่าเราต้มเลย
ครับ
เราต้มเรานึ่งนึ่งประมาณ
ครับ
2 ชั่วโมง
โอ้โห
นี่ก็ไม่เหลือแล้ว
ครับ
เวลาเราเปิดผ้า เปิดห่อ เปิดอะไรเนี่ย มันจะเปื่อย มันจะเปื่อยยุ่ยแล้วใช้อีกไม่ได้
ครับ ครับผม ก็เลยบอกได้เลยว่ามีผืนเดียว
มีผืนเดียว
จริงๆ ในโลก ทำได้ครั้งเดียว
ครั้งเดียว
ไม่ใช่จะเป็นแบบ เป็นพิมพ์ออกมาอย่างนี้
ไม่ ไม่
เออ
ไม่ ใช่ ไม่มีรีไซเคิลใบไม้
ครับผม นะคะ ใช่ครับ โอ้ สุดยอดนะครับ ราคา
สุดยอดเนาะ
ราคาก็คงไม่แพง
ราคาก็เหมือน
นุ่มดีจังเลย
ว่า
นะ
หนึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับหนึ่งผ้า เราใช้ผ้าอะไร ผ้า
ผ้าอะไรครับ
เป็นผ้าฝ้ายที่มีน้ำหนักเนี่ย ราคาก็จะสูงนิดนึง
ครับผม
ทีนี้ขั้นตอนการผลิตก็ค่อนข้างจะยุ่งยาก
ครับผม
พอขั้นตอนผลิตยุ่งยาก เสร็จออกมาเป็นผืนผ้า เรายังต้องเอาไปแปรรูปอีก
แปรรูป
ใช่ไหมคะ มันหลายขั้นตอน
นี่แปรรูปก็มีอะไรบ้างครับ อาจารย์
แปรรูปเห็นไหมคะ
นี่เลยนะ โอ้
เนี่ย
นี่ก็ใช่
อันนี้คือกระเป๋า
หมวกกระเป๋าก็ใช่ โอ้โห
อันนี้กระเป๋าสะพายไหล่ กระเป๋าสตรีสะพายไหล่ ตกใบละ
สวยงามเลย
1,100
ครับ โอ้โห
ส่วนหมวก
สุดยอด หมวก
หมวกนี่เราก็คือทำให้มันคู่กัน เวลาไปเที่ยวไปอะไรเราใส่ บางคนเขาแต่งตัวพิถีพิถันเนาะ
กระเป๋านี่ก็มี กระเป๋าพายสะพายก็มี
อันนี้กระเป๋าเป้ คนที่ชอบกระเป๋าเป้
ครับผม นี่สวยงามมาก
นะคะ
เนาะ อ้าว มาสนับสนุนมาอุดหนุนได้นะครับเนาะ
มาสนับสนุนมา
อุดหนุนได้เลยครับ มีให้เลือกหลายๆอย่างเนาะ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋า ครับผม
ส่วนมุมนี้ มุมนี้ก็เป็นตุ๊กตาไดโนเสาร์
ตุ๊กตาไดโนเสาร์ด้วย นี่นะครับ
ลืมโชว์เนาะ
โอ้
หมอนอิงเราได้ 5 ดาวนะ
โอ้โห
เพราะว่า
นี่เลย
มันผลิตจากธรรมชาติ
ครับอาจารย์
หมอนอิงเราได้ 5 ดาวค่ะ
สุดยอดมากครับ ถือว่าผลงานโดดเด่นเลยทีเดียวแหละนะครับ
ส่วนพวกนี้
มีลูกค้า
เห็นไหมคะ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดเด้ของกลุ่ม จากผ้าทอ เราก็มา
ครับ ครับ
จินตนาการ
ผ้าทอ ผ้าทอเหรอคะเนี่ย
จากผ้าทอมือ ผ้าฝ้ายทอมือ ผ้าทอจากกลุ่มเรา
ครับ
เรามีกลุ่มทอนะคะ แล้วก็มีกลุ่มแปรรูป จากผ้าทอเรามามาแปรรูปเป็นเนี่ยค่ะ
ครับ
เป็นไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ก็มีหลายรูปแบบ
เอกลักษณ์ของเมืองขอนแก่นแล้วเนาะ
เอกลักษณ์ของเมืองขอนแก่น เห็นไหม
ด้วยไดโนเสาร์
เราได้
ได้รับ
เราได้รับ เนี่ย ได้ละ เห็นไหม
ครับ ครับ กรมส่งเสริม
อุตสาหกรรม
อุตสาหกรรม
นะคะ
โอท็อปต่างๆ โอ้ นะครับ
อันนี้คือพันธุ์
ครับผม
พันธุ์สิรินธรเน่เด้
นี่นะ
พันธุ์ของสมเด็จพระเทพอะ
โอ้โห
สิรินธรเน่
ครับผม ครับผม
ไม่ธรรมดา
ครับผม ถือว่าไม่ธรรมดา ถือว่าไม่ธรรมดาอาจารย์ครับผม สุดยอดมากอาจารย์ โอเคนะครับ ถ้าเกิดท่านใดอยากมาเที่ยวเขื่อนอุบลรัตน์ในวันนี้นะครับ เย็นนี้ยังเจอกันอยู่
ประมาณอยู่ถึงบ่าย 3
โอ้ บ่าย 3 โมงนะครับ บ่าย 3 โมง รีบมา
ตั้งแต่วันแรกแล้ว
โอ้ ครับผม
7 8 9
3 วันแล้ว
ฉะนั้นค่ะ แล้วก็จะเลิกบ่าย 3
ว้าว โอเคครับผม ขอบคุณอาจารย์มากครับผมครับ สวัสดีครับ นะครับ ก็คุยตามบูธต่างๆ ไปโน้นก็จะเป็นโซนอาหาร การกินส้มตำปลาย่างนะครับ บรรยากาศอย่างนี้สวยงามเลยทีเดียว ก็มีนักท่องเที่ยวหลายๆ กลุ่มหลายๆ คนนะครับ เข้ามาเที่ยวงานแล้วก็ถ่ายรูปอยู่ใต้เขื่อนบ้าง อยู่งานบนในงานบ้างต่างๆ นะครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ ปีหน้าเจอกันใหม่นะครับ น่าจะมีปีหน้าน่าจะจัดอีกนะ คิดว่านะครับ เดี๋ยวคอยติดตามนะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามครับ คลิปหน้าเราเจอกันใหม่เด้อ คลิปนี้สวัสดีครับ
สีดำก็